Southside, what up? What up? <laughs> It's your boy Way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับข้อมูลดีๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา สถานเสริมความงามนะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำด้วยนั่นก็คือ Fareeda Clinic นั่นเองนะคะ วันนี้มีหลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ลดไขมันร้อยไหมนะคะรวมถึงฟิลเลอร์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้กับโบท็อกนะคะ หลายคนก็ชอบไปโบท็อกนะคะให้หน้าเรียวเล็กเป็น V shape นั่นเองโบท็อกเริ่มต้นที่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญก็มีอย.ด้วย แล้วก็ไม่ใช่โบฮิลนะคะ ไม่ใช่โบผงด้วยนะคะ ผสมยาต่อหน้าเราด้วยนะคะ ก็สามารถเอาขวดกลับบ้านไปด้วย และที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าของแท้นะคะ ยาเต็มอย่างแน่นอนนะคะ คุณหมอก็เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสกรีนนะคะ ผิวหน้าของเราโดยเฉพาะด้วยนะคะ หาง่ายๆเลยนะคะ สถานที่ก็เป็น Fareeda Clinic เวชกรรมนะคะ BTS นานา ซอยสุขุมวิท 13 นะคะ ห้างเทรนดี้พลาซ่าชั้น 1A นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะหน้า V shape นะคะ หรือว่า อยากจะไปร้อยไหมนะคะลิปหน้าหรือว่า กำลังมองหาสถานที่เสริมความงามนะคะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะคะ รับรองว่าถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Baby เหงาจะตาย จะไปแจกเบอร์มันก็ดูใจไว จะทำไม่รู้ไม่ชี้มันก็ฟอร์มเกินไป ไอ้ที่เหมาะที่ควรมันต้องทำยังไง ก็ถ้าชอบมากๆก็ต้องให้เบอร์ไป ใจมันก็ยังหวังจะได้เจอคนดี ไอ้ที่มันจะชู้เราก็โดนฟรีๆ แต่คนจะคุยมันก็ยังไม่มี Oh baby จะทำอย่างไรเราจะเอายังไง Baby เหงาจะตาย อยากจะมีใครให้ใจละลาย Baby เหงาจะตา
I got you, bank. It's your boy Way.
ย
It's a Mayday, Mayday. Pimp on bank, looking for that special lady.